ไคโดเป็นคนที่มีหลายๆ ครั้งแล้วก็หลายๆ เหตุการณ์ครับที่เขาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับตระกูลดีครับแล้วก็เกี่ยวข้องเกี่ยวพันมาถึงหลายคนหลายยุคสมัยด้วยครับ สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง KOMNA CHANNEL ครับผมคลิปนี้ครับเราจะพูดถึงไคโดเนอะกับคนตระกูลดีหลายๆคนครับที่มีความเกี่ยวข้องกับไคโดนะก็พอมาไล่เรียงเลยนะครับผมก็ค้นพบว่าไคโดนี่มันเหมือนกับเป็นเป้าล่อตีนให้กับตระกูลดีชั้นเยี่ยมเหมือนกันนะ <laughs> คือมันมีเรื่องนะครับมีโจทย์มีประเด็นกับคนในตระกูลดีเนี่ยมาหลายรุ่นหลายยุคสมัยหลายคนมากๆครับก็เริ่มต้นแรกเริ่มเลยนะครับไคโดเนี่ยเขาก็เป็นโจรสลัดนะครับเหมือนกับเป็นเด็กฝึกหัดโจรสลัดเนอะเริ่มต้นกับกลุ่มล็อกมาก่อนครับตอนนั้นก็จะมีกัปตันเนี่ยเป็นล็อกดีซีเบกนะอ่ะความเกี่ยวข้องแรกของไคโดกับตระกูลดีก็คือเขาอ่ะเป็นลูกน้องของล็อกดีซีเบกนั่นเองครับก็แน่นอนครับว่าชื่อเสียงของกัปตันล็อกเนี่ยครับมันมีชื่อเสียงที่แบบโด่งดังมากนะแข็งแกร่งมากครับแล้วกลุ่มนี้ก็ถือว่าเป็นกลุ่มโจรสลัดที่อันตรายชั่วร้ายที่สุดในโลกนะครับเป็นยุคสมัยที่รุ่งเรืองสุดของกลุ่มนี้ด้วยครับเรียกได้ว่าในตอนนั้นนะกลุ่มของโรเจอร์เนี่ยคือทาบกลุ่มล็อกไม่ติดด้วยซ้ำครับในช่วงนั้นนะครับถึงแม้ว่าตัวไคโดเองเขาจะเป็นแบบเด็กฝึกหัดโจรสลัดนะครับแต่ผมมองว่าเขาก็น่าจะเป็นระดับ top ของกลุ่มล็อกนะครับความแข็งแกร่งร่างกายที่มีความใหญ่โตตั้งแต่อายุยังน้อยครับเป็นกำลังหลักของกลุ่มได้อย่างสบายอยู่แล้วครับก็มีการอาละวาดสร้างชื่อเสียงอันเลวร้ายให้กับตัวเองอย่างเต็มที่ครับจนกระทั่งไคโดเนี่ยก็ได้มาเจอกับตระกูลดีอีกคนหนึ่งนะครับผมนั่นก็คือโกดีโรเจอร์นะครับแน่นอนครับว่ากลุ่มล็อกกับกลุ่มโรเจอร์เนี่ยคือเขาเป็นศัตรูกันนะครับก็น่าจะมีการปะทะอะไรกันบ้างเนะแล้วโรเจอร์นี่นะครับก็เป็นเพียงไม่กี่คนนะครับที่ไคโดเนี่ยเขายอมรับในฝีมือยอมรับในความแข็งแกร่งนะครับจะเห็นได้ว่าตอนที่ไคโดเนี่ยเขาเจอโอเด้งเนี่ยไคโดเนี่ยเขาก็มีการพูดคุยแล้วก็ประเมินโอเด้งไว้นะครับว่าโอเด้งเนี่ยจริงๆแล้วก็เก่งแล้วก็แข็งแกร่งอยู่นะแต่ว่าเป็นพวกแบบโจรสลัดที่ไม่ค่อยเด็ดขาดเท่าไหร่เป็นพวกแบบจิตใจอ่อนแอจิตใจอ่อนด้อยนะครับแบบมีความโลกสวยเหมือนกับพวกหนวดขาวเหมือนกับพวกโรเจอร์อะไรประมาณนั้นนะจนมาถึงช่วงตัดสินแล้วก็ถือว่าเป็นช่วงที่กลุ่มล็อกต้องล่มสลายไปนะครับไคโดเนี่ยก็ต้องมาเผชิญหน้ากับตระกูลดีอีกคนนึงครับนั่นก็คือมังกี้ดีการ์ปครับในเหตุการณ์ระดับตำนานที่ถูกลบเลือนไปแล้วในก็อดวัลเล่นะครับก็จะมีทั้งการ์ปนะครับทั้งโรเจอร์ครับที่ร่วมมือกันแล้วก็สามารถปราบโค่นล้มกลุ่มล็อกได้ครับกลุ่มล็อกก็ล่มสลายไปในเหตุการณ์ครั้งนั้นนั่นเองครับเอาจริงถ้าดูกันตามตรงนะครับก็น่าจะเป็นความสามารถที่ยากจะเชื่อได้นะครับว่าการ์ปกับโรเจอร์เนี่ยจะสามารถปราบกลุ่มล็อกที่มีทั้งล็อกไคโดบิ๊กมัมชิกินะครับหนวดขาวนะครับผมนี่คือท่าตัวนี้นี่ใครจะไปโค่นล้มแล้วก็ชนะมันได้นี่มองไม่ออกจริงนะถ้ามันร่วมมือกันจริงๆนะและยังมีคนอื่นที่น่าจะเป็นแบบโจรสลัดระดับเป้งๆก็อย่างขวานเงินนะครับหรือหวังจื้ออะไรอีกด้วยนะจากคำพูดที่ไคโดพูดออกมาครับเขาบอกว่าเขาเนี่ยประทับใจ การตายอย่างยิ่งใหญ่แล้วก็การตายอย่างตำนานของทั้งโรเจอร์แล้วก็หนวดขาวครับจนทำให้ตัวไคโดเองเนี่ยก็อยากจะมีการตายที่ยิ่งใหญ่และโลกต้องจารึกแบบนั้นบ้างนะมันเป็นจุดสังเกตที่เขาอ่ะไม่ได้คิดว่ากัปตันล็อกของเขานั้นตายอย่างตำนานหรือตายอย่างยิ่งใหญ่อะไรอย่างนี้ไงครับผม ทั้งที่ล็อกเองก็แบบเป็นกัปตันของไคโดเนอะแล้วก็เป็นคนที่เคยยืนอยู่เหนือจักรพรรดินะครับถึง3คนด้วยกันเนี่ยล็อกนี่มันสุดยอดมากๆแต่ไคโดนี่ไม่ได้นับถือล็อกลึกอะไรเลยนะแฟนวันพีซหลายๆคนก็คิดว่าในเหตุการณ์ที่ก็อดวัลเล่นะครับนอกจากกราฟกับโรเจอร์จะเป็นศัตรูกับกลุ่มล็อกนะกลุ่มล็อกเองเนี่ยอาจจะมีการหักหลังภายในด้วยก็เป็นได้นะก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลนะครับที่ทำให้กลุ่มโจรสลัดที่มันแข็งแกร่งขนาดนั้นเนี่ยต้องล่มสลายไปนะครับนั่นอาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้ตัวไคโดเองเนี่ยไม่ได้สนการตายอย่างไร้ค่าอย่างไร้ความหมายของล็อกเท่าไหร่นะผม กลายเป็นว่ามีการตายที่แบบเป็นไอดอลนะครับอย่างโรเจอร์แล้วก็หนวดขาวนั่นเองครับถ้ากับว่าในยุคระดับตำนานนู่นเลยครับไคโดเราเนี่ยเคยเกี่ยวพันกับตระกูลดีไปแล้วถึง3คนนะครับก็เป็นลูกน้องของกัปตันล็อกนะครับเป็นศัตรูของโรเจอร์ครับโดนกระทืบโดยกราฟอีกด้วยนะผม เยอะเกินนะหมดยุคสมัยของล็อกหมดยุคสมัยของโรเจอร์เนี่ยก็จะมาเป็นยุคสมัยของหนวดขาวครับยุคสมัยของหนวดขาวเนี่ยก็จะมี rookie หน้าใหม่ไฟแรงอย่างโปรโตกัสดีเอได้เองครับคนนี้เนี่ยเป็นลูกชายของโรเจอร์ครับออกท้องทะเลด้วยเป้าหมายอันแรงกล้าครับว่าจะต้องก้าวข้ามไอ้พ่อเฮงซวยให้ได้โรเจอร์แม่งไข่ทิ้งไว้แล้วก็ทำให้ฉันนี่โตขึ้นมาอย่างยากลำบากครับเอสนี่ก็เป็นคนที่แข็งแกร่งมากๆคนหนึ่งครับออกท้องทะเลแล้วก็สร้างชื่อเสียงขึ้นมาอย่างรวดเร็วมากๆครับแล้วก็บังเอิญได้กินผลปีศาจแบบสุดแข็งแกร่งนะอย่างผลไฟเข้าไปด้วยนะก็ยิ่งเพิ่มพูนความแข็งแกร่งของเอสเพิ่มขึ้นไปได้เป็นอย่างดีนะครับเอสในช่วงห้าวๆแล้วก็กำลังสร้างชื่อเสียงให้กับตัวเองนะครับก็ได้หลงเข้าไปในประเทศวาโนะครับในตอนที่เข้าไปประเทศวาโนะเนี่ยด้วยความที่เอสเองก็เป็นพวกชอบพร้อมบวกพร้อมปะทะทุกเมื่อทุกเวลาเยอะเนี่ยก็มีการไปทะเลาะต่อยตีกับยามาโตะครับแล้วก็แน่นอนครับว่าระดับตัวบอสที่วาโนะเนี่ยมันคือไคโดนะมีการที่เอสเนี่ยไปต่อสู้อะไรกับไคโดด้วยนะครับถึงไม่ต้องบอกก็รู้อยู่ดีนะครับว่าเอสเนี่ยคงสู้ไคโดไม่ได้หรอกเนอะแต่ที่น่าสนใจเลยคือถึงแม้ว่าเอสจะสู้ไคโดไม่ได้นะครับแต่เอสมันไม่ได้มีสภาพปางตายเหมือนกับลูฟี่ไง ลูฟี่ตอนที่เจอแล้วก็ต่อสู้กับไคโดนะครับลูฟี่เราโดนฟาดโดนหัวทีเดียวนะครับสภาพนี่คือยับเยินไปเลยนะแต่เอสไม่น่าจะหนักเท่ากับลูฟี่นะในตอนนั้นนะเมื่อประมาณ4ปีที่แล้วอ่ะเอสต่อให้สู้ไคโดไม่ได้หรือถึงขั้นต้องพ่ายแพ้กับไคโดนะครับก็คงไม่ยับเยินเท่ากับลูฟี่แล้วก็เป็นอีกครั้งหนึ่งครับที่ไคโดเนี่ยตกเป็นเป้าตีนของตระกูลดีอีกแล้วนะครับผม คือไม่แปลกใจหรอกที่ถ้าเอสจะไปมีเรื่องนะครับหรือว่าท้าตีท้าต่อยกับไคโดครับไคโดมันก็กลายเป็นจักรพรรดิแห่งโลกใหม่ไปแล้วไงนะเอที่อยากจะทำทุกสิ่งทุกอย่างนะเพื่อสร้างชื่อเสียงให้กับตัวเองแล้วก็อยากจะก้าวข้ามโรเจอร์ให้ได้นะมีศัตรูเก่งๆที่ไหนตัวไหนว่าเก่งว่าเจ๋งว่าเด็ดนะครับเอสมันอยากจะเข้าไปบวกเข้าไปสู้กับเขาอยู่แล้วนะครับเรื่องราวของเอสที่เคยปะทะแล้วก็ต่อสู้กับไคโดนี่คือโลกภายนอกเขาไม่รู้นะถูกไหมนะครับเพราะว่าไม่เคยมีการกล่าวถึงเลยนะครับว่าเอสมีการต่อสู้กับไคโดเข้าใจว่าน่าจะเป็น story ที่มาเพิ่มที่หลังนะครับเข้าใจว่าเป็นอย่างนั้นนะครับเพราะขนาดตอนที่โมเรียต่อสู้กับไคโดก็คือจริงๆแล้วมันก็สู้ในวาโนะนี่แหละนะเป็นประเทศปิดเหมือนกันนะครับแต่ว่ากับกรณีของเอสเนี่ยดูเหมือนว่าโลกภายนอกเขาจะไม่รู้นะถูกไหมนะครับเรื่องราวที่เอสต่อสู้กับไคโดก็เพิ่งจะมามีเปิดเผยในภาควาโนะนี่แหละนะครับอันนั้นก็เป็นยุคของคุณลุงหนวดขาวครับที่เอสกำลังห้าวๆครับผมพอหมดยุคหนวดขาวมาในยุคปัจจุบันครับยุคสมัยที่ชั่วร้ายที่สุดนะครับไคโดนั้นก็ยังคงเป็นเป้าล่อตีนของตระกูลดีอีกครั้งหนึ่งครับผม ลอนะครับไปร่วมมือกับลูฟี่ครับแล้วก็มีเป้าหมายว่าจะจัดการโค่นล้มจักรพรรดิไคโดนั่นเองครับแล้วปัจจุบันนี้เนี่ยเหตุการณ์นั้นก็มาถึงแล้วนะครับก็นะพอมาภาควาโนะไม่ทันไรนะครับลูฟี่เองก็มาเผชิญหน้าต่อสู้กับไคโดแบบรวดเร็วมากเลยนะครับแต่อย่างที่เห็นนะครับต่อให้ต่อยสุดแรงแค่ไหนทุ่มพละกำลังแค่ไหนนะครับทำอะไรไคโดไม่ได้เลยครับแล้วก็โดนไคโดฟาดกลับทีเดียวร่วงนะครับส่วนทางด้านลอเองเนี่ยยังไม่ได้แบบมีการเผชิญหน้าต่อสู้กับไคโดตรงๆนะแต่คาดว่าในท้ายที่สุดแล้วเนอะในการตัดสินอะไรพวกนี้ครับลอเองก็คงมีการต้องไปเผชิญหน้าต่อสู้อะไรกับไคโดด้วยเหมือนกันนะครับเป็นคนชวนลูฟี่มาแท้ๆนะถูกไหมนะ เป็นแบบตัวหัวเรื่องเลยนะในการชักชวนลูฟี่เข้าสู่วงการกระทืบจักรพรรดินะครับตัวลอเองก็คงจะต้องมาช่วยต่อสู้อะไรกับเขาด้วยนะสรุปทั้งหมดทั้งมวลเลยครับไคโดเนี่ยจะมีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับตระกูลดีรวมทั้งหมด6คนนะครับเป็นลูกน้องของล็อกดีซีเบคคนหนึ่งครับแล้วก็เคยเป็นศัตรูกับตระกูลดีอีก5คนนะครับก็จะประกอบไปด้วยโรเจอร์ครับกราฟครับผมเอสนะครับลูฟี่แล้วก็ทาปาก้าดีวอเตอร์ลอครับถึงแม้ว่าไคโดเขาจะมีเรื่องมีโจทย์กับตระกูลดีบ่อยแต่เอาเข้าจริงๆแล้วตัวไคโดเองเขาก็แบบไม่ได้เรียกว่าไงไม่ได้โฟกัสนะครับว่าเฮ้ยตระกูลดีอีกแล้วเหรอมาเลยเดี๋ยวฉันจะกระทืบเองคือไม่ได้สนใจไม่ได้แคร์ใยดีความที่แบบมีดีเป็นชื่อกลางไงนะใช่ไหมตอนที่เจอกับลูฟี่เนี่ยก็ไม่ได้มีการแบบตกใจหรืออุทานประมาณว่าอ๋อแกคือหลานของกราฟสินะอดีตโจทย์เก่าของฉันเองฉันจะต้องกระทืบแกให้ได้จะพูดอะไรอย่างนั้นก็ไม่มีนะครับหรือก็ไม่ได้เคยคิดว่าฉันเองก็เคยเป็นลูกน้องของคนตระกูลดีเหมือนกันนะอะไรอย่างนั้นคือไคโดก็ไม่เคยพูดนะครับเหมือนกับว่าไคโดเองคือไม่ได้แคร์เลยนะครับไม่ได้สนใจความหมายอะไรของชื่อกลางที่มีคำว่าดีนี้อยู่เลยนะ ก็เป็นว่าใครเป็นศัตรูไคโดก็พร้อมบวกพร้อมปะทะหมดเหมือนกันนะครับและทั้งหมดนี้ครับก็คือเรื่องราวของไคโดกับตระกูลดีที่มีความเกี่ยวข้องกันนั่นเองครับเช่นเคยครับผมหวังว่าจะได้รับชมคลิปนี้กันอย่างสนุกสนานอะไรกันไปนะครับส่วนในภาควาโนะนั้นที่ไคโดเป็นตัวบอสครับตอนนี้ก็จะมีตระกูลดีที่อยู่ในภาคนี้มีส่วนร่วมในภาคนี้เนี่ยอยู่2คนเท่านั้นเองนะครับนั่นคือลูฟี่เนอะแล้วก็ลอนั่นเองครับก็มาลุ้นไปพร้อมกันนะครับว่าลอกับลูฟี่นั้นเนี่ยจะสามารถกระทืบไคโดได้ตามเป้าหมายแรกเริ่มเดิมของพวกเขาไหมนะมาคอยเอาใจช่วย2คนนี้กันนะครับสำหรับคลิปนี้ครับคงต้องจากกันไปก่อนแล้วครับผมดูเสร็จแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับผมกับผมโปรด KOMNA Channel ครับผมไปนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ